ความไม่สามารถเป็นบาปอย่างยิ่งนะครับ อันนี้คืออีกเรื่องหนึ่งที่จำเป็นอย่างยิ่งที่พ่อแม่จะต้องให้ลูกๆเห็นนะครับ ธรรมชาติของการศึกษาที่ถูกต้องนะครับ เราจะต้องตั้งใจฝึกฝนเด็กของเราให้ต้องทำทุกอย่างให้ดีที่สุดนะครับ สุดกำลังความรู้ความสามารถ เรียนรู้ให้ถึงที่สุด เข้าใจให้ถึงที่สุด และเมื่อเวลาต้องลงมือทำก็ต้องทำให้ดีที่สุดนะครับ กลับมาที่ความไม่สามารถเป็นบาปอย่างยิ่งนะครับ เริ่มจากเนี่ยถ้าเด็กไม่สามารถทำในสิ่งที่ควรทำให้ดีที่สุดนะครับ สุดท้ายทุกๆอย่างที่เป็นผลงานออกมานะครับ ก็จะถูกบ้างผิดบ้างนะครับ ครึ่งๆกลางๆ สุดท้ายเด็กๆก็จะถูกตำหนิ สุดท้ายเด็กๆก็จะรู้สึกสูญเสียความภาคภูมิใจ สูญเสียความมั่นใจ สูญเสียความรู้สึกชีวิตที่มีความหมายมีคุณค่าไป อย่างเงี้ยนะครับ ความไม่สามารถฝึกฝนหรือพัฒนาตนเอง ทั้งที่ธรรมชาติของการได้เกิดมาเป็นคนคือสามารถฝึกฝนได้พัฒนาได้ เรื่องราวต่างๆในอดีตเอามาเป็นครูเพื่อพัฒนาตัวเองได้ แต่ถ้าเด็กไม่ฝึกฝนไม่พัฒนาตัวเอง สุดท้ายเขาก็จะรู้สึกด้อยค่า เขาอยู่ในสังคมด้วยความรู้สึกอับจนนะครับ ต่ำต้อย เมื่อต้องเทียบตัวเองกับคนอื่นๆนะครับ ความไม่สามารถรับผิดชอบในสิ่งที่ควรรับผิดชอบเนี่ยครับ ความไม่สามารถในการรักษาคำพูดวาจาสัตย์นะครับ เยอะแยะมากมายนะครับ ผู้ใหญ่ที่ไม่สามารถรักษาคำพูดได้ ไม่สามารถรักษาวาจาสัตย์ได้นะครับ แล้วสุดท้ายก็เป็นที่รังเกียจของคนหมู่มาก เป็นที่พูดถึงในแง่ลบอย่างเงี้ยนะครับ เมื่อยกระดับจิตใจขึ้นมานะครับ ความสามารถในการตื่นรู้ ความสามารถในการเข้าใจอารมณ์ ความรู้สึกนึกคิดของตัวเอง และความสามารถในการยั้งตัวเองจากสิ่งที่ชั่วนะครับ ถ้าเด็กๆไม่สามารถเขาก็ยิ่งบาปหนักเข้าไปใหญ่นะครับ ถ้าเขาไม่สามารถแก้ไขตัวเองนะครับถ้าเขาไม่สามารถปลดปล่อยตัวเองจากสิ่งที่ชั่วหรือสิ่งที่ยึดได้ เขาก็จะต้องจมอยู่ในกองทุกข์ จมอยู่ในการเวียนว่ายตายเกิดต่อไปต่อไป ไม่มีสิ้นไม่มีสุดเงี้ยนะครับ โดยปกติของความไม่สามารถนะครับ สาเหตุหลักเลยก็คือมาจากการไม่รู้จักตัวเองอย่างแท้จริงนะครับ ไม่เคยสนใจที่จะรู้จักตัวเองด้วยซ้ำนะครับ ไม่รู้หน้าที่ของตัวเอง ไม่มีความรับผิดชอบนะครับ ไม่ตั้งใจที่จะพัฒนาตัวเองนะครับ นิสัยพื้นฐานอย่างหนึ่งที่เป็นอบายมุขตัวใหญ่ก็คือความเกียจคร้านการงาน หรือความขี้เกียจเรื้อรังนะครับ พวกนี้ครับเขาเป็นเหตุผลของความไม่สามารถในการทำสิ่งต่างๆให้ดีที่สุดทั้งสิ้นนะครับ สิ่งที่ตามมาคือเด็กพวกนี้จะกลัวความล้มเหลว สุดท้ายก็คือยิ่งไม่สามารถหนักเข้าไปใหญ่นะครับ ดูแคลนศักยภาพความรู้ความสามารถของตัวเอง จนสุดท้ายขาดไฟที่จะลุกขึ้นมาเรียนรู้ลุกขึ้นมาพัฒนาตัวเองนะครับ เขาก็จมอยู่ในกองบาปนะครับ ถ้ามองในหลักศาสนาเด็กพวกนี้ก็จะต้องตกนรกหมกไหมนะครับ เพราะการมีชีวิตอยู่ของเขาสร้างแต่เรื่องที่น่าอัปยศ สร้างแต่เรื่องที่น่าลำบากใจนะครับ ดังนั้นคุณพ่อคุณแม่จำเป็นอย่างยิ่งนะครับ ที่จะต้องฝึกเด็กๆ ให้ต้องเรียนรู้ทุกอย่างให้ดีที่สุด ทำทุกอย่างให้ดีที่สุด ฝึกความมีวินัย ฝึกความพยายามที่จะพัฒนาตัวเอง ต่อสู้เรียนรู้ และต้องทำทุกอย่างให้ดีที่สุดนะครับ การฝึกลูกให้เป็นคนเก่งคนดีที่สงบเย็นและเป็นประโยชน์ เป็นบุญใหญ่ของคนที่เป็นพ่อเป็นแม่ครับ และเป็นบุญใหญ่ของแผ่นดิน ที่จะได้รับสิ่งดีๆเหล่านี้ไปด้วย สาธุครับ